ครับเป็น อันนี้มาอยู่ที่อบต.มะค่าครับมาดูจุด ลอยกระทง ตอนนี้อยู่บริเวณ ที่ทำการอบต.มะค่าครับ ก็มาชมครับ
ครับ
แต่ 90% แล้ว ก็ คงเหลืออะไรไม่มาก ละ
ก็พรุ่งนี้ก็จะเอากระทงใหญ่ลงก่อนเที่ยงครับกระทงใหญ่ที่กระทงโชว์นะครับ
พ รุ่งนี้ แต่
แล้วก็ประดับไฟ
ลองเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยเล่าตั้งแต่เช้ามาทำยังไงเรื่อง
ก็ วันนี้ใช่ไหมครับ
วันนี้คงแล้วเลยเนาะ
วันนี้ก็เกือบแล้วล่ะครับก็เหลือประมาณ
แต่เรา
10% ที่จะต้องเอากระทงใหญ่ลงประดับ
ครับ
แต่ไฟในกระทงประดับแล้ว
ครับ
ก็จะเหลือเลี้ยงกันอีกอะไรหมู่นี้ครับ
แต่นี่มันพอเช้ามากิจกรรมพรุ่งนี้ก็เริ่มจากโมงครับพรุ่งนี้
กิจกรรม น่าจะเริ่มประมาณบ่ายครับเพราะว่าจะมีประกวดกระทงของชุมชนของหน่วยงานต่างๆก็
บ่ายๆอ๋อมีจากชุมชนบ้านเอง ของอบต.เอง
มีอยู่ประมาณ14หมู่บ้าน
14 ประกวดกระทง
แต่เขตรับผิดชอบของอบต.มี14หมู่บ้านแล้วก็จะมีของรพสต.มีของโรงเรียนต่างๆเขา
มารวมได้
ครับรวม
ก็มาลอย
ครับมาลอย
ประกวดแล้วก็มาลอย
ครับ
ทีนี้ก็มีการอย่างอื่นไหมครับแสดงประกวดนพมาศอะไรยังไงไหมครับ
ก็ จะมี ช่วงก่อนเปิดงานจะมีนักเรียนของโรงเรียนพลจลกลำหนึ่งชุด
ครับ
ของโรงเรียนหนองม้าลำหนึ่งชุดแล้วก็ต่อด้วยการประกวดนางนพมาศพอช่วงนางนพมาศ
ครับ
ที่คันพัก
นพมาศสาวหรือหนุ่มหรือแก่
ก็เป็นสาวเป็นสาวๆครับ
หรือเด็กน้อย เป็นสาวๆไอ้เนาะ
ครับสาวที่ช่วงอายุไม่เกิน20ปีประมาณนี้
10ครับผม
ครับแล้วก็พอช่วง นักเรียนแสดงปุ๊บเสร็จนพมาศเดินรอบแรกปุ๊บ ช่วงคันต่อไปก็จะมีรำวงย้อนยุคให้ชาวบ้านได้ร่วมสนุกกันหน้าเวที
อ๋อ
ครับคือจะไม่มี2เวทีให้มีเวทีเดียวเพราะว่าเวทีมันจะลังกันก็เลย
ครับรวมกันเลย ขั้นรายการเนาะ
ครับเป็นการขันรายการที่ดีครับ
ก็เลิกประมาณสักทุ่มสักยาม
ก็คาดว่าน่าจะประมาณตั้ง5 ทุ่ม
5 ทุ่มเนาะ
ครับประกวดติดทุกอย่าง
กระทงกระเทิงแล้วครับมีจำหน่ายหรือ
ก็มีจำหน่ายครับกระทงมีจำหน่ายอยู่เต้นจำหน่ายกระทงอยู่
ยังไงเลย ของ ป้านุ่นเนาะ
เต้นนั่น
โอเคครับ
ครับผม
ก็ มีอะไรเพิ่มเติมไหมผมก็ไม่ <laughs> ค่อยได้มาตามเย็น นี่ก็ว่ามาหลายที่
ก็ ส่วนเพิ่มเติมนี่ก็น่าจะประมาณนี้แหละครับอาจารย์
เนาะโอเคครับคงเรียบร้อยดีเนาะ
ครับครับ
โอเคครับอันนี้ก็มาเยี่ยมชมพี่น้องเองครับ
ยังไม่ลงตัวอีก ในการเลือกเก็บรายละเอียดการแสดงไฟนี้นิดนึง
เป็นไงเหนื่อยไหมครับจะถามก่อนเหนื่อยไหม
นิดหน่อยครับ
ร้อน
มีไหนแต่ละร้อนร้อน
ต้องถามทั้งหัวหน้าเนี่ยมียามีหวานตอนเย็นก็ <laughs> แจกลูกน้องกินอย่างเด้อ <laughs> อ๋อตอนนี้กำลังเตรียมการครับ
นนอันนี้เอาไปเก็บในหอประชุมก่อนเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยต่อ
อันนี้ตรงนี้จุดทำอะไรเนาะ รูปหล่อตรงนี้ทำอะไร
นี้เป็นจุด ประกวดกระทงครับของชุมชนทั้ง 14 หมู่บ้านแล้วก็
อ๋อของหมู่บ้าน มียก
ของหน่วยงานครับ
มีบ้านอะไรยกตัวอย่างด้วย
หมู่ที่ 2 บ้านโนนทรายครับหมู่ที่ 3 บ้านห้วยใหญ่ หมู่ที่ 4 บ้านหนองม้าหมู่ที่ 5 บ้านดอนม่วง
โอ้จำได้หมดเลยนะ
หมู่ที่ 6 บ้านถั่วแปบครับหมู่ 7 พลจลก หมู่ 8 พลจลกครับหมู่ 9 หนองแจงหมู่ 10 งิ้วหนองปือหมู่ 11 หนองตะไก้หมู่ 12 บ้านเด่นหมู่ 13 บ้านถั่วแปบหมู่ 13 บ้าน มะเกลือหมู่ บ้านหัวบึง หมู่ 15 บ้านหนองม้าใหม่
โอ้โหจำได้ว่าฝ่ายทะเบียนแล้วมันเนี่ยเอาหมู่หนึ่งเราไม่ได้บอกเลยหมู่หนึ่ง
หมู่หนึ่งไม่มีครับหมู่หนึ่งอยู่สังกัดเทศบาล
หมู่หนึ่งเป็นเขตรับผิดชอบของเทศบาลครับ
อ๋อคล้ายๆแล้วแบ่งตำบลไอหมู่บ้านมา
ของ ครับเพราะว่าในตำบลมะค่ามันจะมีตำบลเดี๋ยวมีสองท้องถิ่น
อืม
ท้องถิ่น ก็จะมีเทศบาลตำบลมะค่าเทศบาลตำบลมะค่าก็จะมีได้หมู่หนึ่งของบ้านมะค่าไปทางหมู่บ้านแล้วก็จะมีมะเกลือบางส่วนโนนหมู่สองหรือทรายบางส่วนดอนม่วงหมู่ห้าบางส่วนครับ
อืม อ๋อ อ๋อแบ่ง อ๋อโอเค
ที่เหลือก็จะเป็นรับผิดชอบของอบต
โอเคครับก็วันนี้ก็มาเยี่ยมชมให้กำลังใจครับร่ำรวยนะครับทุกคนครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับเลยครับทุกคนครับ ครับ พี่น้องเองก็เจ้าหน้าที่ก็มาเตรียมการให้พี่น้องเรามาลอยกระทงนะครับ ปีละหนครับก็ว่างๆก็มานะครับเดี๋ยวผมมาจุด จุดลอยกระทงครับ ก็แน่นหนาดีครับ อึ๊บอึ๊บ โอเคครับ นี่จุดลอยกระทง โอเคครับ สวัสดีครับ